อ่าพี่จันครับล่าสุดพี่เคสกับพี่เคลเอ้ยพี่เคลลี่กับน้องกรีนเลิกกันแล้วคนเลยจับตามมาที่เราว่าเออแบบมีส่วนตรงนี้หรือเปล่า
จริงด้วยความที่เออช่วงนี้จันก็สนิทกับพี่เคลลี่ค่ะละครคาดเชือกก็เพิ่งจบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆต้องบอกกันว่าเออจันเนี่ยสนิททั้งกับกับพี่เคลลี่แล้วก็น้องกรีนเพราะน้องกรีนก็เคยร่วมงานกันในขุนเดชอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทั้งสองคนก็เป็นพี่ที่น่ารักน้องกรีนก็เป็นน้องที่น่ารักใช่แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องความรักมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเออเออต่างคนต่างอาจจะมีเหตุผลของตัวเองอะไรเงี้ยมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคือถึงเวลาที่ที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ยังไม่ใช่แค่นั้นเองก็เป็นกำลังใจกับทั้งสองคนเพราะทั้งสองคนก็น่ารักมากพี่เคลลี่ก็เป็นพี่ชายที่น่ารักนิสัยดีแต่ว่าในอนาคตพี่เคลลี่ก็อาจจะมีสาวๆที่ที่ที่ใช่ในอนาคตก็ได้น้องกรีนก็แบบยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรียกว่าเป็นน้องที่น่ารักก็อนาคตก็อาจจะมีหนุ่มใหม่มาดามใจก็ได้ก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง
ครับ ครับ
มีได้พูดคุยกับพี่เคลลี่กับน้องกรีนไหมคะ
สองคน กับน้องกรีนนี่ไม่ได้คุยเลยค่ะกับพี่เคลลี่นี่คุยเพราะด้วยความที่คาดเชือกเนี่ยคือถ่ายด้วยกันค่อนข้างเกือบปีอะค่ะก็ก็มีการแบบพูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่เราเข้าใจผิด เออ
กลัวคนจะเข้าใจผิดไหมไม่กลัวค่ะเพราะว่าเราก็ค่อนข้างชัดเจนอะไรเงี้ยจันก็จะชัดเจนอยู่แล้วว่าเออก็ ก็คือเหมือนกับเอ่อพี่น้องกันทำงานกันไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นใช่
แล้วน้องกรีนล่ะคะกลัวน้องกรีนจะเข้าใจผิดหรือเปล่ามีข่าวมาแบบนี้
จริงๆจันว่ากรีนเขาก็เอ่อด้วยความที่เราถ่ายละครด้วยกันมาเขาก็น่าจะรู้ว่าไม่น่าจะมีอะไรเพราะจริงๆแล้วพี่เคลลี่ก็น่ารักอย่างนี้กับทุกนักแสดงทุกคนไม่ใช่แค่แบบแค่จันอะไรเงี้ยนะคะกับทีมงานกับคนอื่นด้วยแต่ด้วยความที่ในละครมันจะมีฉากแบบกุ๊กกิ๊กมากเป็นที่พิเศษคนก็เลยอาจจะจับตาแค่นั้นเองแต่
ถึงไปกินข้าวกันสองต่อสองเลยไหมอะไร
อ๋อไม่ไม่ถึงไปกินข้าวสองต่อสองไม่มีค่ะก็คือเอ่ออยู่กันในกองถ่ายเนี่ยแหละค่ะด้วยความที่เอ่อละครบูมมันค่อนข้างที่จะ ถ่ายถ่ายทำยากแล้วก็คือถ่ายไปออกไปอะไรเงี้ยละครเพิ่งปิดกล้องก็มีงานโชว์ตัวที่ไปต่างจังหวัดด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ไปไหนสองต่อสองใช่
มีโอกาสจะเป็นกาวใจให้กับทั้งคู่บ้างไหมคะ
โอ้ กาวใจจริงๆก็มันเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะจันก็รู้สึกว่าเออเคารพในการตัดตัดสินใจของทั้งคู่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
เขามีมาเข้ามาปรึกษาบ้างไหมคะพี่เคลลี่กับกรีน
ไม่ได้ปรึกษาเลยค่ะจันก็ไม่ไม่ได้คุยอะไรเงี้ยจันก็รู้ก่อนทุกคนรู้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใช่
ที่เรามีได้ต่อสายตรงไปเคลียร์
กับกับน้องกรีนนะคะ
กับน้องกรีน
ไม่ได้เคลียร์เพราะจะรู้รู้สึกว่าเออเราบริสุทธิ์ใจอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็ก็ไม่ได้มีอะไรก็รู้สึกว่าเออไม่ไม่น่าจะต้องเคลียร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
กับแฟนๆที่อาจจะแสดงความคิดเห็นว่าเราเป็นมือที่สามพี่จันรู้สึกยังไงบ้าง
มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากเลยนะจริงๆแล้วอะไรแบบเนี้ยไม่ไม่ไม่ใช่มือที่สามนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้ว ก็ก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องแบบอ่อนไหวอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่อย่างที่จันบอกว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนบางทีเราอาจจะแบบเราก็ไม่ได้ไปรู้เรื่องอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็นมือที่สามค่ะก็เป็นแค่แบบพี่น้องร่วมวงการกันเฉยๆค่ะ
แอบคิดมากมากไหมคะว่า
อะไรนะคะ
แอบคิดมากไหมว่าคนมองเราเป็นมือที่สาม
เออพี่จันนอยไหมอ่ะ
จันก็ไม่ได้นอยก็เรื่องจริงมันไม่มีอะไรแล้วแล้วก็โอเคสนิทกับพี่เคลลี่ก็จริงอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เจอกันบ่อยก็จริงเพราะแบบมีงานจ้างอะไรที่มาจากคาดเชือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปัดหลัดธนูคุณละไมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราเราทราบปัญหาของเขาสองคนมาอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าว่าเขามีปัญหาอะไรบ้าง
จันก็ไม่ได้ไม่ไม่ หมายถึงว่าอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ย
พอทราบปัญหาของทั้งสองคนบ้างไหม
อ๋อพอทราบปัญหาไม่ทราบค่ะไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่งรู้ก่อนที่พี่ๆจะรู้ก่อนที่คนอื่นจะรู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ตอนแรกก็แบบมีแซวๆบ้างเออไม่ชวนน้องมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นพี่เขาไม่ได้พูดอะไรเราก็ไม่รู้ไงเพิ่งมารู้เหมือนกัน
แสดงว่ามันนานแล้วหรือเปล่า
แอบเสียดายไหมคู่นี้เนาะถ้าแบบ
<laughs> ก็ เขาก็น่ารักกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วก็คือก็อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตอาจจะกลับมาคบกันอีกก็ได้ใครจะไปรู้ใช่
พี่จันแล้วในส่วนของเราล่ะ
แต่สำหรับจันไม่ใช่แน่นอน
เออและและในส่วนของเราอ่ะไม่ไม่ใช่มือที่สามแล้วครับ
ไม่ใช่มือที่สามไม่ใช่มือที่สามค่ะพี่เคลลี่เป็นพี่ที่น่ารักแต่ความรักของจันใช่ไหมคะยังไม่มีค่ะยังโสดอยู่
ความรักของเรา ความรักของเราล่ะ ใช่
เราต้องระวังตัวในการวางตัวมากขึ้นไหมครับ
ต้องระวังตัวมากขึ้นหรือเปล่าคะก็ ต้องระวังตัวมากขึ้นไหมตอนแรกจันก็คิดว่าเออแบบสบายๆไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคพอพี่ๆมาถามก็ ก็ก็ชี้แจงไปก็คือคงใช้ใช้ชีวิตปกติอะไรเงี้ยเพราะพี่เคลลี่เขาก็น่ารักกับทุกคนอะไรเงี้ยเขาเป็นพี่ชายที่น่ารักมากนะคะพี่เคลลี่อยู่กองเขาจะเล่นบู๊มาเยอะเขาจะสอนทุกๆคนว่าแบบเออ มีเทคนิคในการบู๊ยังไงเพราะเรื่องใหม่ของจันเยียวรัติการก็จะมีบู๊ใช่ไหมก็มีคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยถามเรื่องส่วนตัวพี่เขาว่ากับน้องเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ให้กำลังใจกันไป
มีข่าวแบบนี้หลังจากนี้จะลองเดินแบบเข้าไปคุยกับน้องบ้างไหมคะว่าเออมีข่าวแบบนี้น้องไม่ต้องแบบคิดมากนะอะไรอย่างนี้
กับน้องกรีนจันไม่ค่อยได้เจอค่ะใช่แต่จันคิดว่าเออน้องก็ดูจาก ไอ จี แล้วตาม ไอ จี อยู่ก็ happy ดีไม่มีอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่น่าจะแบบต้องเป็นกังวลอะไรใช่
ขอถามถึงเรื่องผลงานละครนิดนึงค่ะพี่จันค่ะมีเรื่องเพลิงพระนางติดต่อมาไหมคะพี่
เอ่อจริงๆต้องบอกก่อนว่าตอนที่ถ่ายทำสุสานคนเป็นอยู่ใช่ไหมคะจะเล่นอยู่กับพี่ยุ้ยจิรนันท์ใช่ไหมคะพี่ตุ๊กตากันตนาก็บอกว่าเออเพลิงพระนางจะกลับมาทำใหม่อยากให้จันกับพี่ยุ้ยเล่นจันก็รับปากไปตั้งแต่ตอนนั้นค่ะแล้วก็พอช่วงสิ้นปีปุ๊บก็มีเอ่อลิขิตลิศยาติดต่อเข้ามาของของพี่เอสุภาชัยที่มาทำกับช่องเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็กำลังรออยู่ว่าช่องจะสรุปว่าไงแต่ส่วนตัวจันก็อยากเล่นทั้งสองเรื่องโดยเฉพาะเพลิงพระนางเนี่ยคือเราเคยดูตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็อยากที่จะเล่นก็
อ่า แต่ว่าบทบาทที่เราจะเข้าไปเล่นเนี่ยมันตรงกับบทบาทที่เมพิชชนาธน้องสาวของพี่อ้ำเขาอยากเล่นอยู่พอดีมันก็เลยมีการแบบว่าเออพี่อ้ำไปคุยว่าเอ้ยขอดันเมย์ได้ไหม
อันนี้เรื่องนี้จันบอกจริงว่าจันคือไม่รู้จริงๆเราด้วยความที่เราเป็นนักแสดงเราก็
ดันไม่ใช่เรา
รับหน้าที่ตามที่แบบว่าเออเวลาผู้จัดติดต่อมาว่าเอออยากให้เราเล่นนะอยากให้เราเป็นตัวนี้เราอยากเล่นไหมจันก็เออโอเคอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องรอว่าเออจะช่องว่าไงบอร์ดจะสรุปว่ายังไงแต่ถ้าถามจันจันก็คืออยากเล่นแต่ว่า ด้วยความที่อนาคตมันจะออกมาเป็นยังไงก็คือต้องคอยติดตามดูกันอีกทีนึงใช่ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไร
อ๋อถ้าหากว่าไม่ได้เป็นหนึ่งในนักแสดงเราก็ไม่ได้ซีเรียส
ก็ค่อนข้างผิดหวังเพราะรู้สึกว่าเราอยากเล่นมากแล้วก็คือคุยกับพี่ตุ๊กตามาล่าสุดที่จันคุยกับพี่ตุ๊กตาก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวอะไรก็ยังเป็นจันอยู่อะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเออต้องรอประชุมเพราะว่านักแสดงเรื่องนี้จะเยอะมากใช่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกัน
แสดงว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปอัปเดตอะไรใช่ไหมคะว่าแบบ
ยังไม่มีข้อสรุปอัปเดตค่ะก็รออยู่ใช่
แต่ว่าวางวางตัวกับพี่เขาว่าบอกว่าเป็นเราแน่นอนหรือเปล่า
ก็พี่ ลูกตาบอกว่าเสนอช่องไปเป็นจันคิวจันได้ไหมก็มีจันกับพี่ยุ้ยพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวคือมันหลายตัวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะจันก็รอเขาสรุปมาว่าจะว่ายังไงแต่ถ้าถามส่วนตัวเราเราก็คืออยากเล่นเพราะรู้สึกว่าการที่ชีวิตนักแสดงคนหนึ่งได้ร่วมงานกับรุ่นพี่ที่มีฝีมือเนี่ยมันมันยากที่จะแบบว่าเจอทั้งพี่อ้ำพี่ยุ้ยในเรื่องเดียวใช่ไหมอย่างจันเพิ่งเจอพี่ยุ้ยจากสุสานคนเป็นจันก็ไม่คิดว่าเออโอกาสใกล้เคียงที่จะได้เจออีกในเร็วๆนี้มันจะมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ในชีวิตนักแสดงคนหนึ่งการที่เราได้ร่วมงานกับคนเก่งๆมันก็เหมือนแบบเป็นการฝึกฝีมือพัฒนาฝีมือเราไปด้วยก็ไม่อยากพลาดโอกาส
ถ้าหากว่าได้ร่วมงานกับพี่อ้ำก็ไม่ได้แบบว่าขุ่นข้องหมองใจอะไรกันเนาะเพราะมัน
ไม่ได้ขุ่นข้องหมองใจอยู่แล้วค่ะพี่อ้ำเป็นนักแสดงที่เก่งแล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่เรารู้สึกว่าเออติดตามมาแล้วก็แบบว่าอยากร่วมงานด้วยใช่
ทางพี่ตุ๊กตามีเกริ่นๆไหมว่าพี่เมย์สนใจอยากจะเล่นบทนี้
เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะแต่แต่รู้สึกว่าเอาไม่ว่าจะเป็นตัวไหนในเรื่องเพลิงพระนางนักแสดงถ้าเป็นนักแสดงก็ต้องอยากเล่นทุกคนเพราะว่าแต่ละตัวก็จะมีบทบาทแล้วก็มีเส้นเรื่องของตัวเองใช่
เราก็ไม่ได้ติดตะขิดตะขวงใจอะไรกับพี่เมย์
ไม่ได้ตะขิดตะขวง <laughs> รู้จักกันอยู่แล้วกับพี่กับพี่ชนาถ
วางวางวางบทไปแล้วใช่ไหมครับในเรื่องนี้ว่าพี่จันเป็นเป็น
ต้องถามพี่ลูกตาอีกทีนึงค่ะ
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ อะไรนะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับบทนี้
ก็คือที่พี่ลูกตาติดต่อจันมาแล้วก็บอกจันออกมาก็คือเออเป็นบทตองนวลค่ะใช่ที่พี่ต้อมนาไทยเคยเล่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับเอ่อผู้ใหญ่ด้วยว่าจะสรุปว่ายังไงใช่ แต่จันก็ยังไม่ได้รับการอ๋อเขาเรียกอะไรปฏิเสธมาก็ยังยังเป็นจันอยู่
อ๋อขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวทราบข่าวอะไรจะมาอัปเดตแล้วกันนะคะ